มันเอามันเอากูสุดเลยแดงอีเหี้ย
กูจะหลีกทางให้น้องกู
อะไรอะไรพี่มาหลีกทางอะไรของพี่
ชอบมันชอบใจมันชอบใจเหรอ
นี่แหละมึงต้องโดนอย่างนี้เลย
พี่คนดี
แก
พี่จะมาถาม
ไม่ใช่ค่ะ แต่ของพี่พิเศษกว่านั้น
พิเศษยังไงครับ
เป็นพี่ เหมือนพี่ชาย
ตาพี่ไปแล้วนะไอ้ตอนพี่ไปแล้วนะ
เจอกันพี่หนุกมากครับวันนี้หนุกมากพี่อันไหนแกล้งเล่นแบบเออขอโทษด้วยพี่
มึงแกล้งกูตอนไหนกูยังไม่รู้เรื่องเลย
ซี เอ็กซ์ School New World ไงพี่
สนุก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 มาก
เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตามาไง
อ๋อไม่เป็นไรสนุกมากสนุกมากได้กันบ่อยๆครับขอบคุณครับ
ผมอยากไต่ผมอยากจ่ายชุดตีพี่จังเลยครับพี่ต๊อดผมเกรงใจ
ตีอะไรวะ
มันเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาสนุกมากอะไรเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาอะไรกูไม่รู้เรื่องเลย อ๋อ กูรู้ละ ไอ้เหี้ยโม่ง JK เนี่ยที่มันไม่พูดอ่ะ มันคือไอ้ต๊อด แต่กูไม่อ่าน spoil กูแว็บหนึ่งกูว่า ใช่ คนที่ โอ้โหไอ้เหี้ยกูดูย้อนเลยแหละ ไอ้สัตว์ถ้าอย่างนั้นน่ะไอ้เหี้ย เงากูสุดเลยแน่
ไปแล้ววิ่งออกไปนอกบ้าน
เอาใช่น้อง
กูไปยืนยันครั้งสุดท้ายก่อนแล้วกันว่าถ้ากู
โอ้โห
ไม่ใช่ถ้ากูไม่ใช่จริงๆอ่ะ
พี่รีบ
เขาจะไปข้างนอกเลยพี่
เขาจะไปบ้านพี่เอส
ใช่เขาจะไปหาใครหวานข้างนอกแล้วเขาจะว่าจะแวะมารับผมเนี่ยอะไรไม่ได้
อยากหันขวาเลยอ่ะอันให้
ไหนได้ไหม
ก็คือแม่ครับ
นี่ไงไอ้โม่งนี่ไง
พูดจะไปบอกนายกไข่หวานด้วยเนี่ยก็ก็ก่อนพี่ต๊อตตอมอใช่ไหมเขาบอกว่า เขาบอกว่าให้พวกผมอะไปบอกนายกไข่หวานด้วยว่าเขาจะไปบ้านพี่เอส
อ่าเพื่อจะ
ชอบใจใหญ่
เดี๋ยวพวกผมก็จะตอมอแล้ว
คือยังไงพวกมึงจะไปกันหมดเลยเหรอ
ใช่ก็ก็
ไม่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 พูดกับพี่ไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยมันไม่พูดกับพี่พี่รู้พี่พี่เฮ้ยพี่
ให้คำปรึกษา
พี่อะไม่รู้ พี่ไม่รู้
ได้ไหม
ฮะ
ก็คือผมหาคำพูดจะไปบอกนายกไข่หวานใช่
พูดไปไม่
ว่าว่าจะบอกยังไง
มึงก็ไม่บอกสิกูจะบอก
คือพี่ต้องช่วย
ให้บอกว่าอะไรพี่ให้บอกว่าอะไร
มึงก็ไปคุยเองดิเกี่ยวอะไรกับกูอะ
พี่เอ้า
เกี่ยวเหี้ยอะไรกับกูล่ะ
ช่วยกันคิด
ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับกูล่ะกูก็คุยกันมึงก็คุยกันเองดิ เกี่ยวอะไรกับกู ไม่เกี่ยว
ก็ผมขอคำปรึกษาพี่ไง
พี่คนโตไงเดี๋ยว
กูกูไม่เกี่ยว
พูดอะไรไปมันจะไม่ดี
มันเอามันเอากูสุดเลยแดงอีเหี้ย
แม่ถ้าถ้าจะพูดตรงก็ยังไงอยู่เนาะพี่นายเนาะแบบ
ใช่
อ่าพี่พี่ต๊อดจะไปหานะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบฮะอะไรเงี้ย
อย่างน้อยมีผู้ใหญ่เข้าไปเออเขายังมีความไว้วางใจไง
หรือว่าเราจะบอกแบบอ้อมๆแบบว่า
มันก็ไม่พูดดิกูยืนฟังได้ไม่เป็นไรหรอก
แต่ไปบ้านลุง อ่ะเอ๊ะแต่เขาก็จะไม่รู้อีกว่าพี่ต๊อดจะไปหาเขา เห็นไหมพี่พี่จะบอกว่าไงดีพี่
จะพูดว่ายังไง คือไข่หวานคือ อันนี้มีเรื่องธุระสำคัญเลยคือ บอสตอเตะเขาจะไปหาเพื่อไปคุยเรื่องการจีบเพราะเมื่อวานมีการ
แบบแบบนั้นมันก็ดูไอ้นี่ไปพี่มุ่งมุ่ง
ไอ้มึงก็ไปพูดเลยมันอยู่ไหนตัวตัวมันอยู่ไหน
กับตมไปแล้ว
ออกไปแล้วเขาเตรียมตัวแล้วพี่
อ๋อมันไม่รับโทรศัพท์อ๋อมันไม่อยู่ใช่ปะ
ใช่
มันก็ไปคุยดิ กูอยู่ได้กูอยู่ตรงนี้แหละแต่แต่เนี้ยกูคิดว่ามันลง stream จริงๆตอนเนี้ยกูคิดว่ามันลง stream จริงๆ จริงๆจริงๆว่าพี่ไม่ได้มึงสังเกตกูไม่จับโทรศัพท์กูไม่รู้ว่ามันลงมันกูไม่รู้มันลง stream จริงกูคิดว่ามันลง stream จริง
เมื่อผมพูดแบบเมื่อกี้ไปมันก็จะไม่
คิดคิดดีๆพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ไอ้นี่
สวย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  เก่งงอม
เออถ้าแกไปยืนรออะไรอ่ะเฮ้ยแฟงแฟงไปเรียกแกมา
บัว
แกไปยืนรอติดต่อเรื่องอะไรอ่ะ
พี่เปา
กูต้องไปพูดอะไรกูต้องพูดอะไรกูเกี่ยวอะไรด้วย
ไม่ไม่พี่ไม่ต้องพูดอะไร
มันเละมันฮึบเขาเองอ่ะ
คิดคำพูดบอกพวกผมหน่อยได้ไหมว่า
ว่า
เฮียกูว่าแต่อะไรไม่
พูดอ้อมๆให้เขาเข้าใจเนี่ย
ไปกินข้างนอกบ้านนี้นะกินเสร็จค่อยเข้ามา
เนี่ยจะไปพูดยังไงดี
เฮียกูรู้ว่าแต่กินอะไรไม่หรือว่ากินในบ้านก็ได้ในห้องนั้นน่ะเออ
ว่าอ่ะ ใครหว่างครับพี่ต๊อดจะไปหานะครับ
จะรอจะรอ
มัน
มันแล้วไม่เข้าใจแล้วให้กูพูดว่ายังไงก็ก็มันก็นี่ไปแล้วไม่ใช่หรอ
ก็เดี๋ยวผมผมถามพี่อยู่เนี่ยให้ผมบอกยังไงก็คือไข่หวานเขายังไม่รู้มีแต่พวกผมเนี่ยรู้
มึงก็ไปบอกสิเกี่ยวอะไรกับกูล่ะ
ก็พี่ช่วยคิดคำพูดหน่อย
เอาคิดก็คิดกันเองดิเกี่ยวอะไรกับกูล่ะ
เอาพี่มีประสบการณ์น่ะ
ประสบการณ์อะไร
พี่โตอ่ะ
พี่โต
คำพูดพี่น่าจะแบบ
เออคำพูด
เรียบเรียงแล้วมันจะแบบ
ใช่
ดูแบบไม่ตรงเกินแบบอ้อมให้เขารู้ว่าเออ เราจะทำเหตุการณ์แบบนี้นะพี่ พี่ช่วยได้ไหมล่ะน้องพี่นะ
เออ
ไอ้กูพูดว่าอะไรอ่ะกูพูดก็ได้แล้วพูดว่าอะไร
ก็ก็ก็บอกว่าพี่พี่ต๊อดจะไปหาพี่พี่ให้พูดว่ายังไงอ่ะก็แล้วแต่พี่อ่ะแต่แต่ให้ความหมายก็คือพี่ต๊อดจะไปหา
เขาจะไปคุยให้รู้เรื่อง
ไปหา โอ ซี ใช่
นะใช่
ชอบใจใหญ่
เพื่อเขาจะได้สมหวังเนาะแฟง
พี่ดูชื่อทวิตผมดิพี่ได
เออไออุ้ยเท่นะ
เน่
เพื่ออะไรอ่ะมันไม่ใช่เรื่องราวตอนขายคอมตอนนี้น้อง ความรู้สึกพี่มันสำคัญกว่าเรื่องการขายคอมน้องขายคอมขายขายคอมมันที่หลังเลย
พี่พี่ อันนี้พี่ดูเหมือนพี่เครียดเรื่องอะไรอ่ะพี่
ไม่เครียดไม่เครียดพี่ปกติดีพี่ปกติดีพี่ปกติพี่ปกติเลยพี่ปกติเลย
รู้ได้ทุกเรื่องแหละ
แต่พี่เปาควรจะช่วยพี่ต๊อดพูดนะพี่
ใช่ แต่ไม่รู้
พูดว่าอะไรวะ
ก็พูดบอกว่าจะไปหาเนี่ยไปหา โอ ซีน่ะ
เอองั้นเดี๋ยวกูไป กูไปยืนยันครั้งสุดท้ายก่อนแล้วกันว่าถ้ากูถ้าไม่ใช่ถ้ากูไม่ใช่จริงๆอ่ะกูจะหลีกทางให้น้องกู
อะไรอะไรพี่มาหลีกทางอะไรของพี่
คุยเรื่องเอ้า
กูต้องการความชัวร์ของกูก่อนไง
มันชอบมันชอบใจมันชอบใจเหรอมันชอบใจใหญ่เหรอ
อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ย
เต็มใจหรือเปล่า
เต็มใจเต็มใจกูขอแบบเขาเรียกว่านมัสการสุดท้ายอ่ะที่จะขอถามอ่ะ
เขาไม่ได้เป็นพระพี่
นมัสการสุดท้ายที่เขาถามอ่ะ
อ่าผมลองฟังของพี่ก่อนละกัน
อ่า
ใคร
ว่าไงคะติดต่อเรื่องอะไรคะ
คือจะ
โอ้
มาคุย
ต่อเรื่องอะไรคะ
โอ้
เออเอาเถอะ
อะไรนะเขาเรียกว่าห่างห่างเหิน
มันทำไมมันดูห่างเหินจังอันนี้พี่เปาเองครับพี่เปาเองครับ
ชอบใจมันชอบใจอ่ะ
ไข่พับจออยู่นึกว่าแก๊งมันติดต่ออยู่
มันชอบใจใหญ่
จอเหรอ
ใช่ค่ะใช่ใช่
นี่แหละมึงต้องโดนอย่างนี้เลย
พี่พอดี
แก
พี่จะมาถามอะครับเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับจะแบบจะได้แบบไม่ต้อง
มันชอบใจใหญ่
มีเรื่องมีราวให้มันแบบ ต่อยงต่อแยอะไรอย่างเงี้ยครับ คือ คือพี่ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
พี่ไข่ครับรถขึ้นไม่ได้
โอ้โหรถมึงขึ้นได้มึงกด F สิมึงกด F มึงกด F มึงขึ้นได้แล้วน้อง
อันนี้ไม่รู้คิวเลยใครปล่อย
เออเออใครปล่อยมันมาใคร
มึงกด F สิมึงกดล็อกรถหรือยัง
รถขึ้นไม่ได้ครับพี่ไข่
เออแค่นั้น
รถขึ้นไม่ได้
เขาไม่แต่งตัวเป็นแฝดกันด้วย
โอ้โหมึงกด F สิวะ
พี่ก็อย่าลืมเรื่องบอสตตินะพี่
เออเขาให้เขาเคลียร์ก่อนพี่ชาย
ก็เนี่ยครับจะมาถามแบบครั้งสุดท้ายครับว่าแบบ
ไอ้แฟงดิมึงเตรียมเปิดเพลงเลยนะเดี๋ยวพูดคำว่า
แบบ
music อ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอะไร
เอ่อ
อะไร
คือจะพูดไงดีครับ
ไทย
แป๊บนึงกินน้ำก่อนแป๊บนึงครับ
ไทยไทย
เอ่อคือ
ไทยไทยไทยผมผมผมบอก
ฟัง
ไข่หวานแล้วเอาเขาบอกไข่หวานแล้วให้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 เตรียมเออแล้ว
มันแกล้งกูหมดเลย
เอออะไรแกล้งอย่ามาผิดตอนไปหา
กูอายสัตว์
ไข่หวานครับออกแรงสองคน
ได้ครับคนไหนอ่ะ
มึงออกไปเลย
ขอโทษครับน้องขอโทษครับ
สวัสดีครับ
คนไหนคนไหน
สวัสดีพี่ด้วย
ผมกับเบคอนนู่นนะครับ
เฮ้ย
นี่ครับ
เลสเปก
เบคอนกับเบคอนกับออกซิเจน
ครับผม
มันรู้ความบ้างไหมวะ
ด้วยนี่ว่า
มันไม่รู้ความเลยว่ะมัน
พี่ก็น่าจะรู้คำตอบอยู่แล้วหรือเปล่า
ไอพี่ต้องย้ายไปครั้งสุดท้ายไงพี่ได้ไม่ยุ่งอีกไง
โอเค
ชัดเจน
จะได้เคลียร์ไว้
เอาแบบชัดเจนเอาแบบเคลียร์
มันเอามันเอาสุดเลยแน่มันเล่นกูสุดเลยนะเนี่ย
เสียสมาธิกูพี่ชายกูจะ แต่อยากได้ยินแต่เสียงน้ำตาไม่ได้อยากได้ยินการต่อยตีอ่ะ
อืม
เบคอน
กับเบคอน โอเคค่ะเรียบร้อยอย่าลืมไปถอดชุดออกให้เรียบร้อยนะระวังโดนปรับ
พี่ไข่เอาเอาบัตรจากหนูห้าใบให้แฮปหน่อย
โอเคห้าแสนครับเลข อะไรหรอ
เอ้วะแกเป็นไรเนี่ย
ถามอีกไง
โอเคโอเคโอเค
อันนี้ว่าไงคะ
ไม่ได้ติดต่อเรื่องอะไรนะ
เราไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าบอกอีกรอบได้ไหมเพราะว่าพี่เปาน่าจะอยากพูดใหม่
อ๋อเขาจะถามว่า แบบแป๊บนึงครับกินข้าวแป๊บนึงครับ
อะไรของแกวะแกเป็นไรเนี่ย
คือ สรุปว่า แบบ แบบ
บอกกูอ้ำอึ้งแกก็อ้ำอึ้งเหมือนกันแหละ
ไม่ใช่อะไรหรอ
อะไรนะครับ
ไม่ใช่อะไรหรอคะ
ยังมีลุ้นอยู่นะ
โฟโต้โฟโต้มึงไปเบรกพวกที่กำลังจะวิ่งขึ้นมาก่อนนะเพื่อน
เออแบบไม่ใช่ครับไม่ใช่คนที่ชอบอะไม่ใช่คนที่แบบแบบ เขาเรียกว่าอะไรครับอยากที่จะแบบ
ไอ้มอคโค
คุยด้วยอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับพี่
น้องน้องน้อง
น้อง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 
พี่ไม่ไม่กำลังกำลังกำลังไล่ให้อยู่กำลังไล่ตอนนี้พี่ยืนยังเดินได้
ได้ครับได้
เม่งขยันวิ่งจัด
หนึ่งแปดหนึ่งหกสี่สาม
ไอ้มอคโค
ออกแกงเลยบอก
มอคโคบอกวะมันดู
ไม่ได้โกรธเกลียดอะไรครับแต่แบบมันแบบมันไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรครับ เอ่อ พัฒนาครับพัฒนามากไปกว่านี้หรือเปล่า
นั่งทางนี้ดีกว่าหมาหงอย อยากเป็นแรปเปอร์เมืองนนท์ว่ะ
หมายถึงว่าแบบผู้ชายคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับแบบผู้ชายคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับผู้ชายคนหนึ่งครับ
เออถ้าเป็นผู้ชายคนหนึ่งไม่ใช่ค่ะ แต่ของพี่พิเศษกว่านั้นนิดนึง
พิเศษยังไงครับ
เป็นพี่ เหมือนพี่ชาย
มิวสิก
โอเคครับเข้าเข้าใจครับเข้าใจครับ
ชอบใจชอบใจ
ครับเคลียร์เคลียร์แล้วครับเคลียร์แล้วครับ
พี่เปาเพราะว่านั่นแหละค่ะไข่คุยกับ พี่ต๊อดที่เป็นเพื่อนของเพื่อนรักของพี่เปาใช่ไหมอันนี้ใครถามก่อนเป็นเพื่อนรักของพี่ใช่ไหม
พี่เป็นรัก
ใช่ครับเป็นน้องรักครับ
ไออ่าเป็นน้องรักของพี่แล้วไข่คุยกับน้องรักพี่แล้วจะมาคุยกับพี่เขาอ่ะพี่ที่เขารักก็คง
เข้าใจครับเข้าใจ
คงดูไม่ดีใช่ค่ะ
เข้าใจครับตอบแล้วครับเข้าใจครับไม่เป็นไรโอเคเคลียร์เคลียร์ อ่ะกูของเรื่องของกูเรียบร้อยละมีอะไรมีเรื่องอะไรอีกให้กูช่วยปะ
พี่โอเคใช่ไหมนี่
พี่โอเคพี่โอเคพี่โอเค
เนี่ยแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งอ่ะพี่
มีมีเรื่องอ่ะ เรื่องสุดท้ายอ่ะเว้ย
ใช่
อ่ะ
หนึ่งก็ต้อง
นี้เสนอเรื่องแหม่มยืนงงในดงหำแก๊ง JAK ตอนพิเศษต้าลงแขกเอง
ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับพี่เลิฟขอบคุณครับ
ก็ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรก็ก็ก็เฮฮากันไป